คลิปนะฮะที่มีที่มีคนดูแน่นอนนะครับ จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับหนึ่งคือคลิปของคุณต้องคุณภาพเยี่ยมนะฮะคุณภาพเยี่ยมอย่างเงี้ยผมใส่คำนี้เข้าไปอ่ะนะฮะอย่าตกใจนะฮะว่าคำว่าคุณภาพเยี่ยมเนี่ยมันมันหมายถึง คุณจะต้องมีอุปกรณ์ดีๆคุณจะต้องซื้ออุปกรณ์แพงๆมานะมันไม่ใช่นะครับนะมันไม่ได้หมายถึงอย่างนั้นคุณภาพเยี่ยมเนี่ยมันใช้มือถือเก่าๆก็ถือว่าก็ถือว่าทำคลิปคุณภาพเยี่ยมได้อย่างเช่นคุณอาจจะทำคลิปที่ที่มันมีประโยชน์อ่ะเออคนเขาดูแล้วเขาดูคลิปคุณแล้วเขาทำได้จริงนะครับดูคลิปคุณแล้วได้ประโยชน์จริงดูแล้วมันสนุกมันหัวเราะอะไรอย่างเงี้ย แม้จะใช้มือถือถ่ายนะครับแต่ว่าก็สามารถเป็นคลิปคุณภาพเยี่ยมได้เช่นกันตรงข้ามนะครับถึงแม้คุณจะมีอุปกรณ์ดีขนาดไหนแต่ว่าคอนเทนต์คุณไม่มีประโยชน์ดูแล้วทำไม่ได้จริงมันก็ไม่ใช่คลิปที่มีคุณภาพนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราทำคลิปนะฮะเราจะต้องทำให้มีคุณภาพผมอยากจะให้คุณย้อนไปดูคลิปที่ผมลงเมื่อตอนกลางวันนะฮะเทคนิคการทำช่องให้โตไว อ่าดูจากตรงนั้นเป็นประกอบนะฮะตรงนั้นมันสามารถที่จะไปเปลี่ยนแบบชีวิตช่องคุณได้เลยนะถ้าใช้เทคนิคนี้นะครับคลิปคุณภาพเยี่ยมอ่าพยายามคิดอยู่เสมอว่าเวลาเราทำคลิปอะไรเนี่ย แล้วคนดูเขาเขารู้สึกว่าเขา เขาโอเคไหมเขาดูแล้วเขาจะสนุกไหม เวลาเราทำคลิปเราเริ่มมักจะเริ่มต้นจากความสนุกของเรานะฮะแต่ว่าเราก็ต้องคิดด้วยว่าคนดูเราจะทำยังไงคนดูสนุกไปกับเราด้วย หรือเราทำคลิปความรู้เราก็ต้องคิดด้วยว่าจะทำยังไงให้คนเขาดูเราแล้วได้ความรู้ดูแล้วทำได้จริงนะฮะรู้สึกไม่รู้สึกหงุดหงิดเวลาดูเร็วไป ช้าไป หรือให้ข้อมูลไม่ครบอย่างเงี้ยไม่รู้สึกแบบนั้นอันนี้คือหนึ่งเลยคลิปคุณจะต้องมีคุณภาพเยี่ยมนะฮะ สองสำคัญมากผมใส่ตัวแดงไว้เลยคลิปคุณน่ะต้องมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะครับธรรมชาติของคุณเป็นแบบไหนก็เป็นแบบนั้นนะไม่จำเป็นต้องทำเหมือนใครนะครับอันนี้คือเอกลักษณ์ของคุณเอง ในตอนแรกๆสำหรับคนที่ ยังไม่รู้ตัวตนนะครับยังหาตัวเองไม่เจอคุณอาจจะยังไม่มีเอกลักษณ์ตอนนั้นแต่ว่าถ้าคุณทำไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ทำคลิปแบบ หลากหลายแนวหรือจับฉ่ายเพื่อค้นหาตัวเองวันหนึ่งเนี่ยคุณจะค้นพบตัวเอง หลังจากนั้นเนี่ยไอ้ตรงนั้นแหละมันคือเอกลักษณ์คุณเรื่องของเอกลักษณ์นะครับของตัวเองเนี่ยอาจจะรวมไปถึงการพูดของเราลักษณะการทำคลิปว่าดูช่องเนี้ยเออช่องนี้ชอบเริ่มแบบ เริ่มแบบนี้จบแบบนี้อะไรแบบนี้อันนั้นคือเอกลักษณ์ อ่าแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คืออาจจะเป็นเรื่องสีก็ได้เรื่องสีในช่องนะฮะเวลาคุณทำคลิปทำปกทำช่องทำปกช่องทำปกคลิปพยายามพยายามรักษาโทนสีให้มันมันเป็นโทนเดียวกันทั้งหมดในช่องนะฮะเพราะว่าสายตาคนเราเขาจะชอบดูอะไรที่มัน ถ้าเผื่อว่าเราดูในช่องเนี่ยที่เขาทำคอนเทนต์เรื่องเนี้ยเรา ถ้าสายตาคนเห็นอะ ถ้ามันเป็นสีสันเดียวกันอย่างเงี้ยมันจะดูสบายตา มันจะดูแบบ เข้ามาแล้วดูดูสบายตาไม่รกหลายสี รวมถึงตัวหนังสือบนบนปกด้วยนะฮะต้องดูด้วยในคอร์สจะมีสอนนะในคอร์สจะมีสอนเรื่องทำปกด้วยนะครับมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองอันนี้ผมใส่ตัวแดงไว้เลยสำคัญอันสามก็คือเนื้อหาโดนใจผู้ชมก็หมายถึงว่าคุณจะต้องทำคลิป จากคนดูมาหาเราไม่ใช่ทำจากเราไปหาคนดูอย่างเดียว การเริ่มต้นทำช่อง YouTube ของคนมือใหม่ปกตินะครับก็ เรามักจะทำอะไรที่เราอยากทำใช่ไหม เพราะเป็นเรื่องปกติเพราะเรายังไม่รู้นี่เราเพิ่งเริ่มทำเราเพิ่งเริ่มทำคลิปแรก สองคลิปแรกสามคลิปแรกสี่คลิปแรกเรายังไม่รู้หรอกว่าเราเราเป็นยังไงมันจะโดนใจผู้ชมไหมผมเอาให้ประมาณสิบคลิปก็ได้ให้คุณทำไปก่อนแล้วสังเกตจากยอดวิวและคอมเมนต์เอาว่าเนื้อหาไหนมันโดนใจผู้ชมอันนี้สำหรับมือใหม่แต่สำหรับคนที่มืออาชีพแล้วทำมาเยอะแล้วนะครับแล้วรู้สึกว่าช่วงนี้หรือช่วงไหนช่องไม่โตนะครับก็ลองดูครับเนื้อหาโดนใจผู้ชมไหม อ่าคุณทำคลิปเยอะก็จริงมีมีทำมานานก็จริงนะครับ บางทีก็บางช่วงหนึ่งมันก็ไปได้บางช่วงหนึ่งก็ไม่ อ่าคลิปอาจจะยอดวิวน้อยอะไรแบบเนี้ย ก็ลองดูว่าเนื้อหาตรงไหนมันโดนใจผู้ชมอ่าโดยดูจากยอดวิวยอดยอดคอมเมนต์อะไรพวกเนี้ยอันนี้คือวิธีการสังเกตสี่คือสำคัญเลยเข้าใจง่ายไม่ซับซ้อนนะฮะ เวลาคนเรา อ่ามนุษย์เราอ่ะ <laughs> เวลามนุษย์เราคิดจะเข้ามาดูใน โลกโซเชียลหรือช่อง YouTube นะโดยเฉพาะช่อง YouTube เนี่ย ส่วนใหญ่นะครับเขามักจะหาความเบาสมองความง่าย หรืออะไรที่มันไม่ซับซ้อนฮะ คุณลองนึกถึงตัวคุณเองก็ได้ว่าเวลาที่คุณเข้ามาดูช่อง YouTube เนี่ยคุณต้องการมาดูเรื่องยากๆไหมอ่ะส่วนใหญ่ไม่หรอกเราต้องการมาดูอะไรที่มันบันเทิงเราต้องการมาดูอะไรที่มันเบาสมองเราต้องการดูอะไรที่มันสนุกอันนี้คนส่วนใหญ่ นะฮะก็จะมีเหมือนกันเพราะว่าช่อง YouTube เนี่ยคือมันเป็นแหล่งรวบรวมของตัวจริงในวงการนั้นๆ นะฮะเพราะว่าช่อง YouTube มันจะเติบโตได้ก็เติบโตได้ด้วยคลิปยาวฉะนั้นถ้าเผื่อว่าช่องไหนที่เขาทำช่องมานานมียอดวิวมีผู้ติดตามเยอะเราสามารถเชื่อมั่นได้นะครับว่าคนนั้นคือตัวจริงคนนั้นคือตัวจริงในวงการ อ่ามันจะไม่เหมือนกับแพลตฟอร์มอื่นนะที่ อย่างเช่น TikTok อย่างเงี้ยก็เป็นวิดีโอสั้นใช่ไหม มันมันเทียบกับความเป็นตัวจริงได้ไม่เท่ากับ YouTube นะฮะเพราะ YouTube เป็นวิดีโอยาวการที่คุณจะเลี้ยงคนให้ดูวิดีโอยาวจนจบได้ที่มันยากมากแล้วคนเวลาคนเขานึกถึงวิดีโอยาวเขาจะเขาจะนึกถึง YouTube ดังนั้นเนี่ย เวลาที่คนเขานึกถึง YouTube เสมอกับวิดีโอยาวคุณต้องทำให้มันเข้าใจง่ายไม่ซับซ้อนข้อผิดพลาดอย่างใหญ่หลวงก็คือ เวลาที่เราทำคลิปวิดีโอนะครับ คนที่เก่งแล้วเนี่ยมักจะชอบคิดว่าทำวิดีโอที่มันที่มัน advance อะที่มันแบบเป็นความเข้าใจระดับสูงอะเข้าใจยากๆคนดูจะได้รู้ว่าเราเก่งไม่ใช่ฮะ อันนี้มันเป็นความเข้าใจผิดนะฮะถ้าใครมีอาการแบบนี้อยู่นะครับ คุณควรจะเปลี่ยนได้แล้วนะฮะเพราะว่าการที่เราเก่งเรื่องอะไรเรื่องนึงเนี่ยแล้วเราทำข้อมูลออกมายากๆเลยเพื่อจะให้คนดูอ่ะเขาเห็นว่าข้อมูลนี้มันยากจะเห็นว่าเราเก่งไม่ใช่ฮะ เขาไม่ได้สนใจว่าเก่งไม่เก่งหรอกแต่เขาจะไม่ดูคลิปคุณ เขาจะไปหาดูช่องที่เขาอธิบายเข้าใจง่ายกว่าคุณ นะอันนี้คือโลกของ YouTube เพราะนั้นสิ่งที่คุณต้องทำคือเราอยากทำสิ่งไหนก็อย่าลืมคิดถึงคนดูด้วย ว่าเขาดูแล้วเขาจะเข้าใจที่เราพูดไหมที่เราอธิบายไหม เพราะฉะนั้นแปลงจากเรื่องยากให้มันเป็นเรื่องง่ายเสมอให้เข้าใจง่ายไม่ซับซ้อน อันนี้คือสิ่งที่ YouTube เขาต้องการคนดูต้องการนะ และจะมีคนดูคลิปคุณแน่นอนคุณไม่ต้องห่วงเลย ดังนั้นใครที่กำลังเป็นอาการนี้อยู่นะครับว่าเราเก่งเรื่องนี้แล้วเราจะต้องอธิบายให้มันยากๆคนดูจะได้รู้ว่าเราเก่งเรื่องนั้น เข้าใจผิดคนดูไม่คิดอะไรนอกจากเลื่อนผ่านแล้วไปดูคนอื่นที่มันเขาอธิบายเข้าใจง่ายเขาจะมองคนแบบนั้นต่างหากที่เก่งคนที่อธิบายเข้าใจง่ายช่วยเขาได้เขาจะไม่สนว่าใครเก่งที่สุดในโลกเก่งที่สุดในประเทศไทยในเรื่องนั้นแต่เขาจะมองว่าคนไหนก็ได้ที่ช่วยเขาได้แค่นั้นคือคนเก่งสำหรับเขา นะฮะอันนี้ถ้าใครเกิดอาการนี้อยู่ผมก็เคยเป็น พยายามแก้ตรงนี้นะครับ เมื่อคุณทำคลิปให้มันเข้าใจง่ายไม่ซับซ้อนแล้วเนี่ย ช่องคุณต้องมียอดวิวมีคนดูมีคอมเมนต์แน่นอนครับไม่ต้องห่วงเลยแล้วก็ข้อห้านะครับแจกข้อมูลที่มีประโยชน์นะฮะข้อมูลอะไรก็ได้คุณไม่ต้องกักไว้นะฮะมีอะไรที่เป็นประโยชน์ให้คนดูให้ข้อมูลกับคนดูในระดับที่เปลี่ยนชีวิตเขาได้เลย เป็นข้อมูลสำคัญก็ให้เขาไป ไม่ต้องเก็บไว้ฮะอันนี้อาจารย์ผมสอนผมมาทีแล้วผมก็มาใช้ เพราะทุกวันนี้ผมทำคลิปลง YouTube แบบผมก็ใส่เต็มที่คลิปดูฟรีผมใส่คลิปดูฟรีผมก็ให้เต็มที่ให้เปิดช่องได้ให้ตัดต่อได้ให้ไปเลยเปลี่ยนชีวิตไปเลยใครจะมาดูทีเดียวแล้วไปก็ไม่มีปัญหาแต่ขอให้คนดูแล้วได้แล้วกันคนจะกลัวว่าถ้าเราปล่อยข้อมูลอะไรไปเยอะ คนจะไม่มาสมมุติว่าเปิดคอร์สออนไลน์อ่ะคนจะไม่มาเรียนกับเราอันนั้นเป็นความคิดที่ผิดนะฮะ เพราะว่าถ้าเรามีของอยู่แล้วเราไม่ให้ประโยชน์เขาในระดับที่เขาเปลี่ยนชีวิตในระดับที่เขารู้สึกว่าเขาได้จากเรามากพอเขาจะไม่มีวันมาเสียตังค์เรียนกับเราฮะถ้าใครถ้าใครคิดจะเปิดคอร์สออนไลน์นะ คนเขาจะไม่คิดว่า ถ้าเรากักอะไรไว้แล้วเขาจะอยากรู้แล้วก็จะมาเสียตังค์เรียนกับเรา แต่คนเขาจะคิดว่าถ้าเขาได้อะไรที่มันเปลี่ยนชีวิตเขาได้เนี่ยเขาจะคิดว่าโอ้โหขนาดข้อมูลฟรีเนี่ยยังได้ขนาดนี้แล้วถ้าไปเรียนจะได้ขนาดไหน และเวลาที่คุณจะทำคอร์สออนไลน์อะไรก็ดี เวลาคุณตั้งราคานะฮะ พยายามที่จะให้คุณค่ามากกว่าราคาที่เขาจ่ายมาเสมอ สุดท้ายนะครับก็ต้องมีการอัปเดตสม่ำเสมอในเนื้อหาช่องของคุณเนี่ยคุณจะต้องมีข้อมูลอะไรที่มันเป็นประโยชน์และและมีการอัปเดตด้วยนะฮะก็คล้ายๆกับการทำคลิปอย่างต่อเนื่องแหละครับแต่ว่า เวลาที่มีข้อมูลอะไรที่มันควรจะอัปเดตอ่ะคุณก็ควรจะรีบทำ นะ อัปเดตอย่างสม่ำเสมอทำช่องทำคลิปไปเรื่อยๆต่อเนื่องอย่าให้คนดูเขารู้สึกว่ามาดูช่องเราเนี่ยไม่มีข้อมูลใหม่ มาดูช่องเรายังเป็นข้อมูลเก่าอยู่ไม่มีการมาอัปเดตเลยอันนี้คือหกข้อนะครับหกข้อที่ผมสรุปมาให้มันไม่เยอะหรอกนะอาจจะดูหลายข้อแต่มันไม่เยอะหรอก องค์ประกอบเหล่านี้นะครับมันจะทำให้คลิปคุณนะมีคนดูแน่นอนอยู่แล้ว ใครจะไม่ดูเออคุณลงคลิปอ่ะคุณตั้งใจทำมากๆอ่ะคุณตั้งใจตัดต่อมากๆคุณตั้งใจแบบตัดต่อแบบเอ้ยคิดเยอะอ่ะว่าเอ้ยคนเขาจะดูตรงนี้เข้าใจไหมเอ้ยตรงเนี้ยเราควรจะมีภาพประกอบไหมไป search search หาภาพประกอบมาใส่ตรงเนี้ยมันต้องใช้แรงใช้ความคิดซึ่งถ้าคนที่ขี้เกียจนะก็จะขี้เกียจไม่ทำนะแต่ถ้าคนที่คิดถึงคนดูมากๆเขาจะทำอ่ะแม้จะเหนื่อย แต่เพื่อให้คลิปน่ะสมบูรณ์แบบให้คนดูแล้วเข้าใจง่ายเอาคนดูเป็นที่ตั้ง ตรงเนี้ยมันคือคลิปคุณภาพเยี่ยม มีเอกลักษณ์ของตัวเองก็ใช้ความเป็นธรรมชาติของตัวเองให้เป็นประโยชน์นะไม่ว่าคุณจะเป็นคนยังไงพยายามเป็นคนแบบนั้นไม่ใช่ว่าไปดูช่องอื่นเยอะมากมายอยากเป็นเหมือนเขาและพยายามทำตัวเหมือนเขาไม่มีวันเป็นไปได้คนเราตัวเราไม่มีวันเป็นเหมือนใครได้ฮะนอกจากตัวเรา อ่าฉะนั้นเราดูช่องอื่นถือว่าเป็นสิ่งที่ดีในการที่จะได้ไอเดียมาแต่ว่าอย่าเป็นเหมือนเขานะอันนี้ขอเลยอย่าเป็นเหมือนเขาคุณไม่มีวันเป็นไปได้วันหนึ่งคุณจะรู้สึกฝืนแน่นอน ความเป็นธรรมชาติของเรานี่แหละคือเสน่ห์คือเอกลักษณ์ของตัวเองที่ดีที่สุด นอกเหนือจากการทำคอนเทนต์การทำคอนเทนต์ลักษณะการทำช่องเนี้ยมักจะเริ่มต้นแบบนี้กลางคลิปเป็นแบบนี้จบคลิปแบบนี้อันนี้คือเอกลักษณ์อ่าคุณก็ทำแบบเนี้ยให้มันสม่ำเสมอคนจะจำเอกลักษณ์ของช่องได้ นะฮะคนอ่าคนจะไม่จำชื่อช่องก่อนคอนเทนต์นะเพราะว่าคนจะเห็นคอนเทนต์เห็นคลิปเราก่อนถูกไหม ฉะนั้นคลิป คอนเทนต์เราคลิปเรานี่แหละที่มันจะเป็นเอกลักษณ์และที่สำคัญที่สุดก็คือตัวเราที่จะต้องแสดงออกมาให้เป็นธรรมชาติที่สุด นะฮะอย่าเป็นเหมือนใครเป็นตัวคุณเองนี่แหละไม่ต้องกลัวว่าถ้าเป็นตัวเราเองเนี่ยเรา เอ่อจะกลัวคนเขาไม่ชอบอะไรถึงคุณจะเป็นคนแบบไหนถึงคุณจะเป็นคนดีแค่ไหนอ่ะสุดท้ายก็ต้องมีคนทั้งชอบทั้งเกลียดคุณอยู่ดี ในโลกออนไลน์ในโลกคุณจะออกมาเป็นบุคคลสาธารณะ ตรงนี้คุณคิดไว้ก่อนเลยมันต้องต้องมีคนทั้งชอบทั้งเกลียดคุณแน่นอนไม่ว่าคุณจะคุณจะดีประเสริฐเลิศเลิศคุณจะดี ประเสริฐขนาดไหนก็ต้องมีคนเกลียดคุณฮะ ฉะนั้นโฟกัสที่คนที่ชอบคุณโฟกัสที่ความเป็นตัวเราความเป็นธรรมชาติในตัวเราใครจะชอบจะเกลียดมันก็แล้วแต่เขาเราควบคุมไม่ได้แต่ขอให้สิ่งที่เราเป็นธรรมชาติและเรานำสิ่งที่ดีๆออกมาให้ผู้คนก็พอแล้วคนจะไม่ชอบก็ไม่ชอบก็ปล่อยเขาไป นะฮะ เนื้อหาโดนใจผู้ชมนั่นแหละก็พยายามที่จะมองจากคนดูเป็นหลักนะฮะว่าคนดูต้องการอะไร และเอามาทำคลิปให้มันสอดคล้องกับที่คนดูต้องการไม่ใช่ทำแต่สิ่งที่เราอยากทำอยากทำไม่สนใจเลยคนดูต้องการอะไรฉันจะทำ นะฮะ แล้วก็สี่สำคัญเลยเข้าใจง่ายไม่ซับซ้อนคนจะเข้ามาในโลกของ YouTube เขาต้องการความเบาสมองความง่ายเขาต้องการความรู้ที่ย่อยมาให้เขาเข้าใจง่าย เขาจะไม่มองว่าคนที่มาให้ดูเรื่องยากๆและจะมองว่าอุ๊ยคนนี้เก่งจังเลยเนี่ยอุ๊ยอยากจะเรียนจากเขาอยากจะไปติดตามให้คนเขาก็แค่ปัดผ่านช่องนี้ไปดูช่องอื่นเพราะมีคนทำคอนเทนต์แบบเดียวกับเราไม่ใช่เราทำคนเดียวก็ต้องมีช่องอื่นทำเหมือนเราด้วย แจกข้อมูลที่มีประโยชน์นั่นแหละ ก็มีอะไรไม่ต้องกักแจกไปเลย อัปเดตสม่ำเสมอทำคลิปอย่างต่อเนื่องฮะ จบกระบวนความ คุณทำได้แบบเนี้ย คลิปคุณนะไม่มีคนดูยังไงไหวอะยังไงก็ต้องมีคนดูฮะ